ดูอาหาร ค่ะใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ด้วยลูกสวัสดีด้วยค่ะ
ด้วย
อยู่อุบล
อยู่บนอ๋อ เป็นแต่เนี้ยเป็นตะแซบ
สี่ก็มา
โอ้ยล่ะนี่บ่นี่ค่ะ นางมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ ส้มตำอ๋ออันนี้เป็นส้มตำไข่เค็ม
อันนี้น่าอร่อยนะเนี่ย สะโพกไก่ย่างเกลือ
ป๊าป๊าบูเล
แต่ที่เรากินมันคือไก่ย่าง
นี่
ก็เอามาให้เขา
ป๊าป๊างงทำไมเมนูอาหารเยอะจัง
อืม
พี่สาพี่ชายกับพี่สะใภ้พามาทานอาหารเที่ยง เอานี่ไง เอาไก่ย่างไก่ย่างอุ้ยหมกหน่อไม้เหรอ
อืม
นี่หมกหน่อไม้ อุ้ยห่อหมกเอาหมกหน่อไม้ด้วย
อ่ะ
ก็ปูปลาร้าเผ็ดๆอีกจานหนึ่งค่ะ น่ากินจังขอบคุณค่ะ นี่คืออะไร
หืม
กล่องอะไร
ข้าวเหนียว
โอ้ยกล่องข้าวเหนียวน่ารัก ไหนลูกกล่องข้าวเหนียวไม่เหมือนของเราเลยเนาะลูกนะ ดีไหม
มันไม่มีเยอะข้างใน
เหรอเราก็หนูก็สั่ง ได้หลายกล่องก็ได้ เผ็ดๆมาทางนี้ค่ะไอเซียมั่ง โอเค จ้าพี่ละ สะออนกล้องเขานี่ค่ะ หนักอยู่นะคล้ายๆบาทเนาะ
อืม
คล้ายๆบาทเล็ก
อ่านกัน ใช่ อาคำเดียวเลย
ขอบคุณค่ะ
อาหารหลากหลายแล้วกินแต่ อาหารคำเดียวเลย
ไก่แล้วลูกเอาเลย นี่ไงไก่ลูก จานเปล่าไปนะ ครึ่งจาน ซุปหน่อไม้ เนี่ยข้าวเหนียวแบบเนี้ยมันก็จะรสชาติชิมกินเบิ้ง
มีขนมหวานด้วยนะคะทับทิมกรอบไอศกรีม
อืม
ไรเบอรี่ ลอดช่อง
รสช่องกับมีป่ะเนี่ย
ช่องอร่อยนะ
เราช่องเราช่องน่ากินอยู่
รสช่องอร่อย
ลอดช่องวัดเจดจ้ะ
โอ้ยรสช่องวัดเจดจะได้ชิมครั้งนี้แหละค่ะ
จิ้มน้ำจิ้มอร่อยนะ แต่น่าจะเผ็ดไป
เคี่ยวขนมจีนไหมจ๊ะ
หาเนี่ย
รสช่องวัดเจดนะคะ มาลองชิมดูเคยได้ยินแต่ชื่อค่ะ นี่เป็นน้ำแข็ง
ใช่วัดเจด
เหรอชิมดู
มันทำใหญ่หน่อย
หอมหวานเนาะ อร่อยไหม เส้นเขาจะเล็กๆนะคะแต่หอมหอมหอมใบเตย เนี่ยมาลองชิม
เขาเจียแต่เขา มีน้ำจิ้ม
คอนโดไข่ไปเจ้าคือว่าเขียนถามอุ้ยนั่งไงเจอแล้วเจอแล้ว
Granola
ไงร้านทุเรียนร้านทุเรียน
Granola
โอ้ได้กินทุเรียนแล้วจ้ะ เจอร้านทุเรียนแล้วค่ะสิ่งที่รอคอยมานานนะคะ มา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  พี่ชายเดินนำหน้า โอ้
ออกไปเลยเนาะ
ปอกใหม่เลยเอาแบบ
โอเค
กรอบนอกนุ่มใน
ต้องเคาะดู ต้องลอง อืม
อืม
ได้
หวานมัน
โอเคนะ นะครับ
อืม แซ่บ หวานบ่
อืม
หวานดีนะ
ต้องไปกินข้าวใหญ่จะน้อยยายเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ hotel สูงสูงแล้วก็ราอีหลาจะกินข้าวค่ะ เราเห็นอีพ่อตรงนั้น เราไม่รู้มันเป็นซอสอะไรเราอยากมันเป็นบาร์บีคิวเพราะว่าเราชอบแต่ไม่รู้
เอ๊ะไฟเราเปิดตรงไหนมั่งปาสกาลอะไรทั่วทั่วทั่ว please อากอส
บาร์บีคิว
Where to please please
Mais tu veux faire quoi?
อาลิม
อารมณ์
ฟริตเฟรนช์ฟรายของ
Voilà, mettre ça peut-être.
Y a pas ailleurs? À côté là, y a pas là?
ของผู้คนยังไม่รู้อีลาอยู่ที่เมืองไทยอีลากำลังดูโทรศัพท์ของอีลาเพราะว่าเราชอบกินดูทีวีเพราะว่าทีวีไทยมันไม่มีอันที่อีลาอยากดูอีลามี pub ไทย อีลามี pub ไทยค่ะเราไม่รู้อันนี้ก็อาจจะมีฝรั่งเศสอยู่แต่ไม่เป็นไร
พี่เมฆทำอะไรอยู่คะ
ไม่กำลังทำ กำลังกาย
เราอยู่กรุงเทพอยู่ชั้นไหนลูก อยู่ชั้นสูงไหม ยังไงตรงนั้นน่ะลูก ยังไงไฟเรานั่นน่ะ
เราจะชิมซอส
ไฟเราต้องอยู่ตรงไหนบ้าง ไฟเราต้องอยู่ตรงไหน ปลั๊ก côté Pascal ทั่วละนัวอดวดอดวดลาบา
ชิม
Pascal
Là?
มันเหมือนพริกสดไม่อร่อยค่ะ
Pascal Voilà. Un peu quelque chose, non?
Ah, faut appuyer en bas peut-être.
ไม่มีทิชชู่ให้หนูเลยลูก บอกท่านผู้ชมสิคะลูก
อืม อร่อยดีแต่นึกว่าของฝรั่งเศสมันอร่อยกว่า ที่เมืองไทยมันแบบมันเผ็ดแต่ว่ามันเผ็ด มันเป็นพริกจริง พริกฝรั่งเศสมันแบบ
พริกปลอม
ที่เมืองไทยคนไทย ใช้เผ็ดได้ดี ที่ฝรั่งเศสเขาใช้ไม่ดีเพราะว่าอันที่ของ ฝรั่งเศสมันไม่เผ็ดแต่อันนี้มันเผ็ดจริงๆ
นี่ทิชชู่เช็ดมือ เอาที่หูออกซะเขาเห็นหูลูก
แม่กำลังดู
โอ้ยหูขาวลูกเขาก็ว่าหูหนวกแล้วลูก ยังอยู่ในหัวหัวก็เป็นยังไง พูดไปด้วยสิคะ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนลูก ออสการ คาเฟ่ตรงซักอะ คาเฟ่
มันคือใหญ่แท้
Banana ou quoi mais choy comme ça. Je suis très contente pour ça.
Le taxi que tu as commandé pour mardi, là, pour le floating market, c'est un taxi de l'hôtel?
Oui, le hotel qui 900 บาท Vous commandez déjà, donc j'ai dit vous prendre taxi. เข้าป่าบ่ลูก ค่ะ เดี๋ยวหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ หนูทานไม่เสร็จหนูจะไปอาบน้ำค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ไปลูกไป
ไปกันทุกคนครับ วิลาจะไปกินเพราะว่าเรากำลังหิว ที่เมืองไทยมันมีทุกอย่างที่อร่อยบายบายค่ะ
หนูรักเมืองไทยด้วยสิลูก
รักเมืองไทย